ครับผมต่อไปนี้ก็จะพา FC ย้อนลงไปดูยุทธการใต้ร่มเย็นเขาเรียกว่ายุทธการใต้ร่มเย็น 15 นะครับ ในการรบกับขจกจคมโจรพูโลโจรแบ่งแยกดินแดนนะครับกองโจรคอมมิวนิสต์มาลายาที่ภาคใต้นะครับ วันนี้จะพาไปให้เพื่อน อีกกองร้อยหนึ่งที่ เขาไปรบเล่าให้ฟังนะครับ ตอนนั้นพ.ศ.ไหน 26
26
2526 ตอนนั้นอยู่สังกัดกองร้อยอะไร
6เอียว
96 เอี่ยว ตอนนั้นได้เดินคู่กับกองร้อยไหนบ่
ร้อยกับ60 60แล้วก็ร้อยเองนี่101จำบ่ได้
โอ้ 57บ่แม่น
บ่แม่น57มัน121หรือร้อยอีหยังนี่ล่ะ
อ๋อ 20มันเดินกับผู้ใดบ่ฮู้
หรือร้อยใดดอกจำบ่ได้
จำบ่ได้เอากองร้อยเฮากันแล้วกัน
จำได้แต่60 6เอียวล่ะไปนำกัน <laughs>
มันเป็นครูบัดดี้ถ้าไปภาคใต้ก็จะจับเป็นครูบัดดี้ แล้วตอนนั้นภารกิจเข้าไปตีอะไรที่ไหน
ภารกิจเข้าไปปราบจกม.
โจรจีนคอมมิวนิสต์มาลายาในพื้นที่
โจรจีนแดง พื้นที่อำเภอ ตอนที่แรกเลยนั่น
เริ่มจากอันดับแรกไปเลย
อำเภอท่าชนะ
อำเภอท่าชนะ
อำเภอท่าชนะเนี่ยเข้าไป พากันไปเนี่ยเข้าไปหม่องแรกเนี่ย ไปที่แรกเนี่ย มันกำลังยิงปืนกันอยู่เด้
โอ้เขากำลังซ้อม
มันซ้ อมยิงปืน
มันบ่ฮู้ว่าพวกเขาไปตอนนั้นไปเวลาไหน
มันบ่ เข้าไปกลางเว้น
ไปกลางเว้น
ไปกลางเว้น
ก็มันกำลังฝึกยิงปืนปังปังปังอยู่โดยที่มันบ่รู้ว่าพวกเขาเข้าไป
บ่ฮู้ว่าพวกเฮาเข้าไป
ตอนนั้นไปเป็นกองร้อยเลยติ
ไป2กองร้อย3กองร้อยตอนนั้น
3 กองร้อยเลย
แต่เวลานั้นเฮาไปเวลาเฮาจัดชุดเข้าไปเบิ่งนะเฮาก็กองร้อยละจังซี่นะผู้อยู่เฝ้า
คือเรา เข้าไปในพื้นที่ก่อนจะถึงปุ๊บเราก็หยุดกำลังส่วนใหญ่ไว้แล้วก็ส่งสเกลเนี่ยเข้าไปแอบดู
หยุดกำลังส่วนใหญ่ไว้ เอาแบบตัวเบาที่สุดไปนะ
ไปแอบดูว่ามัน
ไป
เป็นยังไงวะเนี่ย
มานี่ก็ผ่านเข้าไปก็ นำกันเลยตัวบานนี่
ผู้ใดยิงก่อนล่ะปะเนี่ย
ทหารพรานแล้วนำก่อน
โอ้พวกเขายิงก่อนเลย
จักโดนบ่โดนบ่รู้
<laughs> ถล่มไปก่อนน่ะเนาะ <laughs> มันยิงต่อสู้ปะ
ตะลมไว้ก่อน ยิง
โอ้มันก็ต่อสู้กัน
แต่บ่โดนต่างคนต่างบ่โดนกันน่ะเนาะต่างคน ย่านนี่บ่เนี่ย
ต่างคนต่างมีหลวงพ่อทวดดังได้อยู่ภาคใต้อ่ะ
ต่างคนต่างมีของดีเด้
ยิงกันตอนนั้นมันไหวบ่มีไผถือไฟเลยยิงกันตรงนั้นปะทะกันโดนบ่
ประมาณ 4-5 นาทีนี่ล่ะแล้วก็
โอ้ปะทะแต่ละครั้ง 4-5 นาทีมันก็ต้องไหวตัว
ว่ามันพวกนี้มันอันนี้
มันลบแบบ
หนีบ้านนี้เฮาไปสำรวจนะสำรวจ
เคลียร์พื้นที่
เพียพื้นที่
เห็นนี่ยังแน่ไปเลย
พวกไปเห็นหอหยังโบไปจับดึงออกมาโดนระเบิด
โอ้เป็นยุทธวิธีของ
ขาขาด
โจรจีนคอมมิวนิสต์มาลายา
คอมมิวนิสต์น่ะขุดสุดยอดพวกนี้ก็ฮู้อยู่แล้วตัว
เออ
ประเภทระเบิดน่ะมันบ่มีว่างกลางทางว่างขอบทางเอ
มันหูว่าเฮาบ่เดินกลางทางอยู่แล้ว
อมันว้าวเดิน
เออพวกเฮานี่คิดว่าเดินตามทางจะโดนระเบิดโดนหลุมขวาก มันฉลาดมันคิดเหมือนเรามันคิดรู้แล้วว่าพวกเราต้องเดินข้างทางมันก็จะมาดักข้างทาง
คิดมึง
พอเดินข้างทางก็ไปเหยียบ
ไปนำกันนี่เป็นร้อยนี่ต้องให้มีห้อยเดียว
เดินเท้าเหยียบเท้ากันไป
แยกบ่ได้แยกกึ้ม
เหยียบรอยเท้า
ก็ฮู้อยู่แล้วพวกนั้นมันเป็นจังไดล่ะ ก็ฮู้อยู่ตัวผู้ใดคุ้มแถวนั้นภาคใต้น่ะมันฮู้จักเบิด
เออโจ รจีนคอมมิวนิสต์มาลายานี่เก่ง
ฝังแต่ระเบิดไว้หัวทหารผ่านมาแล้ว
มันบ่ใครสู้ปานใดมันจะดักระเบิด
บ่สู้บ่เคยสู้ดักระเบิดอย่างเดียว
ก้าวเบิ่นเดียวลงไปตอนนั้นนะฮู้บ่เดินในน้ำยังไปเจอมันขวางลากสายระเบิดขวางลำน้ำอ่ะ
พวกนี้ในน้ำก็มี
เออ แล้วมันก็เอาขวาก
ใต้แถวใต้นี่
โบกปูนน่ะไปวางไว้ในน้ำ
ฝากก็มี ฝากโบกปูนน่ะดูหายไปเหยียบมึงเขาก็
โอ้
แถวนั้นน่ะ
ยอมรับว่าเก่งอีหลีภาคใต้เนี่ยไอ้โจรจีนคอมมิวนิสต์มลายาเนี่ย
ตอนนั้นล่ะผมโดนระเบิด
อ้าวไปโดนแบบไหนเอาให้ฟังมึงดู
ก็ย้อนว่ายาน้ำกันแบบว่าสิขึ้นตีฐานนี่ล่ะ
อ่า
ไว้บักเสือสุรเกต
เออบัก
มันยาน้ำก้นเฮาบักไห้
ประเสริฐสุรเกตเออ
มาเนี่ย มันมาเลยบุดมาแซงเฮาแซงเฮากึ่มเลย
ผู้ใดคนเหยียบ
บักเสือ
เป็นจังไดแน่บัดเนี่ย
ขามันบ่ขาดแต่มันทะลุบ่นี่นะทะลุประเภทเอาผ้าใส่
โอ้สะเก็ด
ทะลุได้แต่เฮานี่โดนน้ำหนานะ
โอ้เป็นหูเลย โตโดนน้ำหนาสะเก็ดบ่
โดนสะเก็ด
เลือดอาบเลยแต่แห่งบ
บ่ปานใด
่ปานใด
บ่ใครเข้านำเพราะว่า
เนื่องจากว่ามีพระดีครับมีพระดีพระหลาย
เอาของพ่อไปนำเอาของพ่อไปนะนั่น
พระก็หลายโพดตอนนั้นนะจักพระหยังแน่ นะครับก็ทำให้คลาดแคล้ว
นั่นละโดนก็ ทหารมาก็ เขาก็มาจากมาส่งบนไหนบุไปนอนอยู่ใต้ปีกเครื่องบินรอส่งโรงพยาบาลพระมงกุฎนะรอพวกมาเมื่อนั้น21คนทั้งหมด
พอโดนปุ๊บ คงร้อยไหน
มีแต่พวกบาดเจ็บทั้งนั้นจากลอยได้ตัวลอยได้ทหารเกณฑ์ก็มีรอจะขึ้นเครื่องมาไอ้นี่นะ
โอ้ โอ้ล้อนั่นล้อนั่นนะ ทหารเกณฑ์ก็หลายพวกเขาก็มี
พวกเขาก็มี
แต่ว่าคิดแล้วทหารพรานหลายกว่าแน่นอน
ทหารพรานหลายกว่าแน่นอนเพราะทหารพรานมันโชกโชนกลัวเด้เขามีแต่เขาก่อน
<laughs> ครับเขาให้เข้าหน้า เออ
ทหารเกณฑ์ แนวหนาทหารพรานนี่หนาแนว
เออแม่นแม่นแม่นฟังไว้เด้อครับเด้อ ทหารเกณฑ์ก็เขาเรียกว่าแนวหน้านะครับแต่ทหารพรานจู่โจมค่ายผงชัยเขาเรียกว่าหน้าแนวเราอยู่หน้าแนวเลยครับอยู่หน้าเขาสุดเลยทุกสมรภูมิทุก
ปืนใหญ่มากขวมหัวทหารพรานไปลงทหารเกณฑ์แล้ว
เออ <laughs>
<laughs> ก็หูอยู่ตัวเห็นว่าลบกันอยู่เลยเดินหาแล้วแปดเดือน
เออ 5 เออ 538เดี๋ยวค่อยเว่าคลิปต่อไป538แล้วเหตุการณ์ต่อไปอีกมั้ง
กำลังก็ ตั้งแต่เก็บนั่นก็มาอยู่มาโรงพยาบาลเลยมาโรงพยาบาลมงกุฎเขาส่งโรงพยาบาลมงกุฎ
โอ้เจ้านะ เลยบ่รู้เหตุการณ์ต่อไปเลย
แล้วบ่หูเหตุการณ์ต่อไปเลย
อืม ส่วน เก่าเบิดเดียวเนี่ย อำเภอหยังว่าลืม ไอ้นี่ครับ บาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาล ยะหายะลาอำเภออย่างนั้นเนี่ยแหละปรากฏว่า มันมีจคม.ปลอมโตเข้ามามันถึงมาขาอยู่โรงพยาบาลได้ไหม แต่ว่าหมอเขาไหวตัวท่านเอานี่คนป่วยไปซ่อนไว้เข้าหนึ่งนี่แหละเลยรอดตาย
ไปถือยุ่มเพื่อยะหานี่นะ
ยะหายะลานี่แหละ เรา
ย่างขามขอนมั้งพวกกันย่างขามขอนไปเหยียบ
ประเสริฐสุรเกียรติ <laughs> เป็นเพื่อน FC กันอยู่คุยกันอยู่
โอ้ยสั่งขนาดบางงานเขาก็บอกแล้วมึง มันเป็นรอยก็ต้องให้มีห้อยเดียวก็ปักใต้ก็คงได้ว่ามัน
ระเบิดเยอะ
ระเบิดหลาย
นอกจากระเบิดยังมีหลุมขวากอีกนะครับ
เพราะว่าการรบพวกนี้มันแต่ละพวกละกลุ่มมันบ่คือกัน การวางแผนของพวกมัน
รบกับโจรจีนคอมมิวนิสต์มาลายาหรือจขจกนะครับที่พูดอยู่เนี่ย ก็สรุปแล้ว วันนั้นมีคนเจ็บพวกเรานี่ที่รอขึ้นฮอประมาณทั้งหมดไม่ใช่ประมาณหรอก21คน
21คนตั้งแต่พวกบาดเจ็บนั่นนี่
แล้วมีพี่ผู้เสียชีวิตป่ะ ตอนนั้น
ตอนนั้นบ่มี
บ่มีแต่บาดเจ็บ
ส่วนมากสิมีแต่ระเบิดนะปะทะกันกับส่วนหน่อยส่วนมากสิโดนระเบิดหลาย
คือจคม.มันบ่ใครสู่ใครปักเท่าที่เฮาไปตีแต่ละจุดละจุดนะ
ลางคนไปฮอดยามมื้อแลงยามมื้อเช้ามานี่ขาขาดก็ยังมีเนาะ
มันสู่ไปแป๊บเดียวมันก็ถอนตัว นี่แหละครับชีวิตทหารชีวิตนักรบค่ายป่าพงชัยไปด้วยกันดีๆอย่างนี้นะครับตื่นเช้ามาเอ้ามันเหลือขาข้างเดียวก็มี
ไม่บ่ว่าแหล้วแนวศาสตร์ ทหารเจมเขามีแนวตรวจทุ่นระเบิดทหารพรานใส่ตีน
เอาขา <laughs> พวกเราเอาตีนตรวจไปเลยเดินหา
เพราะว่าจังไดที่ใส่รองเท้าผ้าใบเพราะหยังก็ใส่มันขาดต่ำ ถ้าใส่คมแบนมันขาดสูงเขาว่าไข่ปาก
มันมีแรงอัดมันมีแรงอัดกันขาดสูง
กันโดนสตอก็ดีไปกันถ้าโดนกบกระโดดก็โอ้ห้องจาก
โดนแสวงเครื่องกับเซ็ต สรุปแล้วงานนั้นในยุทธการใต้ร่มเย็น 15นะครับ
เลยบาดเจ็บก่อนนะรอมา
ก็คนที่เล่าให้ฟังก็คือทหารพรานอะไรนะ
การน้ำมนต์ดี
ทหารการน้ำมนต์ดีทำไมท่านถึงรอดรู้ไหมครับหลายสมรภูมิเนี่ยเดียนนักรบเดียนตายคนนี้เพราะว่านามสกุลน้ำมนต์ดีนะครับ <laughs> น้ำมนต์ดี <laughs> ก็แซวๆกันเล่นนะครับ สำหรับยุทธการใต้ร่มเย็นที่ทหารพราน น้ำมนต์ดีไปรบ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับพบกันในคลิปต่อไปครับว่าสมรภูมิไหนครับผม